ปิดสนามกีฬาวันนี้เป็นวันแรกนะ เด็กๆที่จะไม่สามารถไปสนามฟุตบอลทำยังไงครูซิโก้มีอะไรแนะนำวันนี้นะ อยู่ที่บ้านไม่ต้องทำอะไรมากนี่มีลูกฟุตบอล <laughs> ลูกเดียวนะ ฝึก basic นะ เทคนิคของตัวเอง วันนี้ครูซิโก้จะสอนเรื่องการโหม่งนะ เราก็ไม่ต้องไปชวนใครมาเล่นละเล่นคนเดียวนี่แหละนะกำแพงบ้านนะครับ ทักษะง่ายๆนะหนึ่งตาดูลูกบอลนะตาดูลูกบอล นะให้บอลโดนหน้าผาก นะแล้วก็เกร็งคอนะครับลืมตาตลอดเวลาดึงมาหน้าผากปุ๊บ นะ ปุ๊บ ตาดูลูกบอลนะครับดึงมาหน้าผาก เห็นนะ โอเค ตาดูบอลนะดูนะปุ๊บ ที่นะ ปุ๊บ นะ อย่าให้โดนกระจกแล้วกันหาพื้นที่ต้องไม่มีกระจกนะ ปุ๊บ นะตาดูลูกบอลนะดึงมาหน้าผากเราต้องเกร็งคอด้วยนะ เห็นนะ เกร็งคอ เกร็งคอ อยู่บ้านว่างๆลองฝึกกันดูนะครับ